กับผมศักดินัย นุ่มหนู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดตราด พรรคประชาชนครับ ครับวันนี้ครับขอสไลด์ด้วยนะครับขอภาพสไลด์ด้วยครับ นะครับนี่เป็น จากสื่อสารมวลชนนะครับแล้วก็ผมได้ขออนุญาตทางเจ้าของสื่ออันนี้นะครับของจากตราดทีวีเพจตราดทีวีนะครับที่ มีการสื่อสารออกไปนะครับว่ารุกไทย17จุดกัมพูชาล้ำมานานกองทัพเรือกำลังเจรจานะครับ ตอนนี้เป็นประเด็นที่พี่น้องชาวตราดมีความ กังวลใจอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ และยิ่งสำคัญนะครับ เร็วๆนี้นายกของกัมพูชาเองก็ไปส่งสาร ไปยังหลายๆประเทศนะครับบอกว่าไทยมีการเตรียมการที่จะรุกเอาคืน นะรุก พื้นที่ นะครับใน17จุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวตราดมีความกังวลใจเป็นอย่างยิ่งและเราต้องการที่จะให้เกิดความชัดเจนนะครับว่า ประเทศไทย เรา ต้องการที่จะให้แผ่นดินไทยนั้นนะครับอยู่ ครบถ้วน ตรงไหนที่เป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับเพราะนั้นทางกัมพูชาเองเนี่ยได้ละเมิดข้อตกลง MOU ที่ 43 การลุกล้ำเขตพื้นที่จากสันปันน้ำนะครับ17 จุดนี้อยู่ถึงที่อำเภอเมือง ไปถึงจนถึงอำเภอคลองใหญ่ครับและนี่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่และมีความสำคัญมากผมจึงขอเรียกร้องนะครับไปอย่างรัฐบาลและหน่วยงานความมั่นคงขอเรียกร้องอย่างหนักแน่นนะครับว่า ทำความชัดเจน ปักปันเขตแดนให้แดนไทยให้เด็ดขาดพร้อมทั้งมีการเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งมีอยู่เยอะมากครับท่านประธานครับ นี่คือสิ่งที่พี่น้องชาวตราดต้องการเห็นในขณะนี้ว่ารัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล นี้รัฐบาลไหนก็ตามทีนะครับก็ขอให้ดำเนินการอย่างชัดเจนและลงมือปฏิบัติทันทีเปิดการเจรจากับรัฐบาล เพื่อนบ้านของเรานี้ปักปันเขตแดนให้ชัดเจนเก็บกู้วัตถุระเบิดเพื่อเป็นเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีของประเทศไทยแล้วก็ของพี่น้องชาวตราดของเราด้วยครับขอ